สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าฟุตบอลไม่มาตามนัดกันหลายคู่นะครับแต่ว่าตัววีของลุงเฉียบอย่างเบลเยียมไม่ทำให้ผิดหวังรวมไปถึงพระรองอย่างคาซักแล้วก็สโลวาเกียนะครับส่วนตัวที่พลาดไปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฝรั่งเศสนะครับเยอรมันแล้วก็สวิตเนี่ยไม่มาตามนัดเลยนะครับนะก็ถือว่าผลประกอบการค่อนข้างกระท่อนกระแท่นพอสมควรนะในกลุ่ม 5 กลุ่ม 2,000 ชีวิตลุงเฉียบก็ต้องขออภัยนะครับส่วนหน้าช่องให้ไว้ 9 มา 4 ยก 1 พลาด 4 นะครับก็ถือว่าครึ่งๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เดี๋ยวลุงเฉียบจะแก้ให้นะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอานำทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุกกันในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลครับพื้นที่ที่ดูฟุตบอลแบบฟรีๆสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้มีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นทุกเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไรนะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ9คู่เหมือนเดิมพุธที่15ตุลาคมครับไฮไลท์อยู่ที่ศึกบราซิลซีรีเอครับ7คู่ลุงเฉียบคัดมาเต็มๆนะครับรวมไปถึงฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน20ปีที่ชิลีในรอบรองชนะเลิศด้วยเนี่ยลุงเฉียบก็คัดสรรมาอีก2คู่นะครับเพราะฉะนั้น9คู่เหมือนเดิมครับบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมบราซิลซีรีเอครับระหว่างทีมจ่าฝูงอย่างพาเมรัสวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเมียนเลดบูปาคานิโนเกมคู่นี้คิกออฟราตี5นะครับในส่วนเกมคู่นี้ครับยังเหมือนเดิมครับมีกิจกรรมดีๆครับทายผลสกอร์ว่าจบลงที่ไรใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เฉียบวางไว้ด้วยนะครับเราไปดูในส่วนของตารางคะแนนกันบ้างนะครับเจ้าถิ่นนะครับไพมารัสเนี่ยลังอยู่อันดับที่ 1 26 เกมพวกเขาชนะ 18 เสมอ 4 แพ้ 4 มีทั้งหมด 58 แต้มตามนำหน้าทางด้านของนะครับทีมอันดับที่ 2 อย่างฟลาเมงโกเนี่ยอยู่ถึง 3 คะแนนเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญของพวกเขาเหมือนกันในการที่จะยึดจากฝูงต่อไปนะครับส่วนทางผู้มาเยือนอย่างเรดบูลบากันติโน่ครับพวกเขาแข่งไปแล้ว 27 เกมชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 11 มีทั้งหมด 36 แต้มก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้ทางด้านของพาเมรัสดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดพาเมรัสชนะไปทั้งหมดนะครับ3เกมแล้วก็เสมอกันไป2เกมโดยที่ทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างเรดบูลไม่เคยชนะพาเมรัสได้เลยนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเจอกันในเลกแรกของฤดูกาลเนี่ยครับเป็นทางด้านของพาเมรัสบุกไปชนะเรดบูลมาได้ถึงถิ่นที่2-1เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของ Head to Head 5 เกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างพาเมรัสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นพาเมรัสในฟอร์มสุดยอดครับพวกเขาแพ้เกมเดียวจาก5เกมหลังสุดแล้วชนะไปถึง4เกม3เกมหลังสุดเนี่ยชนะรวดนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มยูทูเด้ไป4-1ส่วนทางผู้มาเยือนนะครับอย่างเรดบูลบากันติโน่5เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ1แพ้1เสมอ3นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเกรมิโอไป1-0เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับต้องยกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างพาเมรัสดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับลูกทีมของอเดลเฟเรรานะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 สำหรับพาเมลัสนะครับวันนี้เล่นในบ้านครับพวกเขาเก่งแน่นอนนะครับลุงเฉียบบอกก่อนฟุตบอลบราซิลครับถ้าได้เล่นในบ้านมักจะเก่งขึ้นเสมอนะครับนะและที่สำคัญในแฟนบอลเต็มสนามแน่ๆครับก็น่าจะนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโวเวตันกองหลังมีไมเคิลครับตรงกลางมีราฟาเอลเวกามิดฟิลด์จอมแกร่งของทีมนะครับแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็ยังมีอันเดสเปเรล่าอดีตเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ฟูแล่มนะครับส่วนนะครับหน้าต่ำวันนี้จะได้เห็นฟิลิเป้แอนเดอร์สันนะครับอดีตเด็กเก่าของลาซิโอแล้วก็หน้าตัวเป้านะครับเป็นทางด้านของโรดิเกสก็ถือตัวได้หลักๆอยู่ครบแน่นอนกับการลุ้นแชมป์นะครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างไพรัสลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูดีกว่าเรดบูลกานิโนแน่นอนนะครับส่วนด้านของเรดบูลครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยกองหลังอย่างเอนริเก้ครับเมนเดสโรดิเกสแล้วก็ตรงกลางมีฟาบินโยกับเฟอร์นันเดสนะครับหน้าต่ำเป็นทางด้านของโจนาธานก็ถือตัวเล่นหลักๆของเรดบูลกานิโนเองก็อยู่ครบครับแต่เกมนี้การบุกไปเยือนไพรัสเป็นงานยากของพวกเขาเสมอนะครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขายังดูเป็นรองค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไพรัสน่าจะเก็บ3แต้มในถิ่นของตัวเองตอบแทนแฟนบอลแล้วก็ลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้เจ้าถิ่นไพรัสเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างเรดบูลบากาติโนอยู่ที่ 1-1.5 การแพ้บนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 การแพ้บนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับเกมแรกจบไปที่3ประตูเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่า2ประตูยืนพื้นมีให้รอลุ้นประตูที่3นะครับส่วนการไปต่อนะครับที่ 1-1.5 ลุงเฉียบมั่นใจพาเมลัสมากกว่าครับพวกเขามีฟุตบอลที่ชัดเจนครับเล่นเท้าสู่เท้าเล่นฟุตบอลตามช่องแล้วแถมที่แล้วที่สำคัญเลยนะครับเกมในบ้านพวกเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับนะถ้าใครติดตามฟุตบอลบราซิลจะรู้ดีครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับนะครับพาเมลัสเจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ฟุตบอลบราซิลซีรีเอนะครับไปดูเกมระหว่างโบตาโฟโกอาเจครับวันนี้เขาจะเปิดบ้านรับมือกับเมียนฟลาเมงโกทีมอันดับที่ 2 ของตารางเกมคู่นี้คิกออฟราตี 5:30นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับโบตาโฟโกอาเจ27 เกมชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 8 มีทั้งหมด 43 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 5 นะครับพวกเขายังมีโอกาสในการลุ้นไปเล่นฟุตบอลโคปาลิเบตาโดเรสหรือว่าฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาใต้ในฤดูกาลหน้าอยู่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยตามหลังมิลาซอสอยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านของฟลาเมงโกครับ26 เกมชนะ 16 เสมอ 7 แพ้ 3 มีทั้งหมด 55 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังจ่าฝูงอย่างพาเมลัสอยู่เพียงแค่ 3 แต้มเพราะฉะนั้นเขายังมีโอกาสลุ้นแชมป์นะครับก็ดูตารางคะแนนต้องบอกว่าทางด้านของฟลาเมงโกดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของฟลาเมงโกชนะไปนะครับ2เกมแล้วก็ทางด้านของโบตาโฟโกอาเจชนะไป 2 เกมเสมอกันไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของฟลาเมงโกเป็นทางด้านของโบตาโฟโกอาเจบุกไปเสมอมาได้นะครับก็ถือว่า head to head 5 เกมหลังสุดคู่นี้สูสีกินกันไม่ลงนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นโบตาโฟโกอาเจฟอร์มพวกเขาไม่สู้ดีนักนะครับ5เกมหลังเนี่ยชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้อินเตอร์เนชั่นแนลมา2-0 เช่นเดียวกันครับผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโก 5 เกมหลังก็ฟอร์มไม่ดีนะครับพวกเขาชนะ 1 แพ้ 2 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดบุกไปแพ้บาเฮียมา 1-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มกันเล่นนะครับโดยรวม 5 เกมหลังสุดก่อนจะมาจากการคู่นี้ครับไม่ได้ต่างกันเลยดูกระท่อนกระแท่นพอสมควรนะครับส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นโบตาโฟโกอาเจวันนี้เล่นในบ้านครับตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างทางด้านของบาเฮียครับรวมไปถึงวีตินโยแล้วก็ทางด้านของบาโบซ่านะครับส่วนตรงกลางก็มีทางด้านของเนลตันนะครับนะซาวาลิโนกองกลางตัวเก่งรวมไปถึงโรดิเกสส่วนหน้าเป้าเป็นคาบาวนะครับก็ตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างโปตาโฟโกอาเจแต่เกมนี้พวกเขาเจองานยากครับถึงแม้ว่าจะได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่พวกเขาต้องเจอกับฟลาเมงโกลุงเฉียบจะว่าฟลาเมงโกเนี่ยมาเต็มสูบแน่นอนไม่ rotation ครับเพราะว่าพวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อไล่จี้ทางด้านของนะครับนะพาเมรัสจากฝูงนะครับส่วนทางของผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโกนะครับลูกทีมของฟิลิปเป้ลุยนะครับวันนี้น่าจะมาระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันก็น่าจะใช้ชุดหลักแล้วครับผู้รักษาประตูอย่างรอซี่ครับกองหลังมีดานิโลมีออสติสนะครับลูคัสรวมไปถึงเอเมอร์สันลอเยลนะครับส่วนตรงกลางมีดาลาคุสนะครับรวมถึงจอร์จินโยแล้วก็ยังมีทางด้านของนะครับอาราเคสตากองกลางทีมชาติอุรุกวัยแล้วก็ยังมีพวกลิโน่นะครับกองหน้าเป็นทางด้านของเปโดก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับฟลาเมงโกนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้สนุกสูสีแน่นอนนะครับโบตาโฟโกอาเจในบ้านก็น่าจะทำผลงานได้ดีครับส่วนฟลาเมงโกเองก็ต้องการ3แต้มเหมือนกันเพื่อไล่จี้พาเมลัสนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะว่าออกได้ทั้ง3หน้าแต่ลุงเฉียบก็ยังมั่นใจทางด้านของผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโกน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของโบตาโฟโกอาเจนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้โบตาโฟโกอาเจครับเป็นรองทางด้านของพาเมลัสอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูมีให้เห็นแน่ๆรอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาของทางด้านผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโกลุงเฉียบมองว่าสมน้ำสมเนื้อครับเพราะว่าฟลาเมงโกต้องการ3แต้มเพื่อนะครับนะไล่จี้จ่าฝูงอย่างพาเมลัสในการลุ้นแชมป์บราซิลซีเรียเอนะครับเพราะฉะนั้นลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาไม่ปล่อย3แต้มให้หลุดลอยมือไปแน่ๆครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโกบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่บราซิลซีรีเอครับไปดูเกม 6 โมงเช้านะครับระหว่างทางด้านของมิราซอสเปิดบ้านรับมือกับเยือนอินเตอร์นาซิอองนันเกมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเพราะว่าเจ้าถิ่นอย่างมิราซอสเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนอินเตอร์นาซิอองนันผู้มาเยือนเนี่ยฟอร์มฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนในเรื่องของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับมิราซอสใน27 เกมชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ 5 มีทั้งหมด 46 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 4 พวกเขาอยู่ในโซนที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาโดเรสหรือว่าฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาใต้นะครับส่วนนั้นของอินเตอร์เนชั่นแนลครับ 26 เกม ชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 10 มี 32 แต้มรั้งอันดับที่ 15 ก็ถือตารางคะแนนชัดเจนครับมิราซอสเจ้าถิ่นดูดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาเกมแรกที่บ้านของอินเตอร์เนชั่นแนลครับในฤดูกาลนี้แหละครับก็เป็นทางด้านของอินเตอร์เนชั่นแนลเสมอกับมิราซอสไป 1-1 นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นมิราซอสพวกเขานะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะฟูมิเนเซ่ไป 2-1 นะครับส่วนด้านของอินเตอร์เนชั่นแนล5เกมหลังพวกเขานะครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 3 นัดหลังสุดพวกเขาถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะโบตาโฟโกอาเจไป 2-0 เพราะนอกจากตัวนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีไม่ได้ต่างกันมากส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นมิราซอสวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านผู้เล่นชุดหลักอยู่ครบแน่นอนน่าจะมาระบบเก่งครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างวอเตอร์ครับกองหลังมีวิกเตอร์นะครับรวมถึงทางด้านของนะครับนะเรนัลโดส่วนตรงกลางมีเนโต้นะครับนะรวมถึงกาเบรียลแล้วก็กองหน้าเนี่ยเป็นทางของเรนาโต้กับกิเยเม่นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับเจ้าถิ่นอย่างมิราซอสลุงเฉียบเชื่อว่าเกมในบ้านพวกเขาไม่ได้กลัวใครอยู่แล้วครับและที่สำคัญแฟนบอลน่าจะเข้ามาเต็มสนามแต่เกมนี้ครับการเจอกับอินเตอร์นาซิโอนาลผู้มาเยือนแบบนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นงานยากพอสมควรเพราะว่าอินเตอร์นาซิโอนาลส่วนใหญ่ก็มีนักเตะที่ประสบการณ์สูงครับแล้วก็ค้าแข้งอยู่ในลีกบราซิลมาค่อนข้างยาวนานเพราะนั้นเกมนี้ก็ประมาททางด้านของผู้มาเยือนอย่างนะครับอินเตอร์นาซิโอนาลไม่ได้เหมือนกันสำหรับเจ้าถิ่นอย่างมิราซอสนะครับส่วนนักผู้มาเยือนนะครับลูกทีมของรามอนดีแอสอย่างอินเตอร์นาซิโอนาลครับวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาระบบเก่งครับ 3-4-1-2 นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างทางด้านของนะครับนะเมกาโดนะครับรวมถึงจูนินโญ่และก็วิตาลนะครับส่วนตรงกลางมีเอนริเก้นะครับเตียโกไมครับรวมไปถึงหน้าต่ำอย่างอารันแพทริกหน้าคู่วันนี้เป็นร่างของวิตินโยกับร่างของนะครับคาโบเนโลก็ดูตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบนะครับสำหรับทางด้านของผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์นาซิโอนาลลุงเฉียบมองว่าพวกเขาไม่ใช่ขนมที่จะเคี้ยวง่ายๆนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้บุกไปเยือนมิราซอสพวกเขาก็ต้องการแต้มเหมือนกันสำหรับผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์นาซิโอนาลเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขามีโอกาสบุกไปแชร์แต้มกับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างมิราซอสทีมฟอร์มแรงได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของมิราซอสครับเป็นต่อทางด้านของอินเตอร์นาซิโอนาลอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงนะ2ประตูน่าจะมีให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นต้องลุ้นประตูที่3กันหน่อยส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามันเยอะไปครับลุงเฉียบมองว่าอินเตอร์นาซิโอนาลอาจจะไปทำผลงานได้ดีในถิ่นของทางด้านนะครับนะมิราซอสก็ได้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมแรกเนี่ยที่เสมอกันมา 1-1 ก็ถือว่าอินเตอร์นาซิโอนาลก็ทำได้ดีมิราซอสก็ทำได้ดีครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าอินเตอร์นาซิโอนาลน่าจะบุกไปไม่แพ้ทางด้านของมิราซอสน่าจะมีแต้มกลับมาได้ครับไปเชียร์พระรองอินเตอร์นาซิโอนาลที่ครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับในศึกบราซิลซีเรียเอระหว่างทางด้านของสปอร์ตคลับเลซิเฟ่เปิดบ้านรับมือการเยือนของซีเอราเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 6 โมงตรงเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะอย่างทางด้านของสปอร์ตคลับเลซิเฟ่เนี่ยเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตารางนะครับ26 เกมชนะ 2 เสมอ 10 แพ้ 14 มีเพียงแค่ 16 แต้มน่าจะตกชั้นนะครับส่วนทางของซีเอราผู้มาเยือนเนี่ย26 เกมชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 10 มีทั้งหมด 34 แต้มรั้งอยู่ที่8อันดับที่ 10นะครับขอโทษทีก็ดูตารางคะแนนต้องยกให้ทางด้านของซีเอราดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้จะมา 5 ครั้งหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับเป็นทางด้านของซีเอราชนะไป 1 เกมสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ชนะไป 2 เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกม ถ้ามองในภาพรวมนะครับ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้ทางด้านของสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ดูดีกว่าเล็กน้อยแต่ว่านัดล่าสุดนะครับในศึกบราซิลซีเอฤดูกาลนี้เล่นกันที่บ้านของซีเอราเป็นเจ้าถิ่นอย่างซีเอราเปิดบ้านไล่ถลุงทางด้านของสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ไปถึง 2-0 นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับพวกเขาชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 จาก 5 เกมหลังสุดนัดล่าสุดนะครับบุกไปนะครับแพ้กับแอตเลติโกนะครับนะมิเนโรถึงถิ่นที่3-1 ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างซีเอร่า5 เกมหลังครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถลุงซานโตสไป 3-0 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างซีเอราดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นสปอร์ตคลับเลซิเฟ่วันนี้น่าจะมาระบบเก่งครับ 5-3-2 นำทัพโรยสับตูนกาเบียลครับกองหลังมิลามอนนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างลูคัสนะครับลิเวล่ารวมไปถึงกองหน้าอย่างนั้นก่อนนะครับนะไฮโยรันนะครับรวมไปถึงด้านของราเซลบ้านะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างสปอร์ตคลับเลซิเฟ่แต่เกมนี้เจอกับซีเอร่าถือว่าเป็นงานยากแล้วก็ประกอบกับฟอร์มของเขาไม่ดีด้วยนะครับนั้นในฤดูกาลนี้ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างซีเอร่าวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 นำทัพรวม3ตัวอย่างบูโน่ครับกองหลังมีวิกเตอร์มีซินวานะครับรวมถึงบาเฮียส่วนด้านบนนะครับก็มีทั้งของเฟอร์นันดินโญ่นะครับนะรวมถึงทั้งของกาเลโน่แล้วก็หน้าเป้าเป็นราอุลนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบเชื่อว่าซีเอร่าน่าจะมากันครบครับพวกเขาก็ยังต้องการ3แต้มอยู่นะครับนะเพื่อรักษาอันดับของตัวเองนะครับในการไปเล่นฟุตบอลโคปาซูดาอเมริกาน่าหรือฟุตบอลถ้วยเล็กของทางอเมริกาใต้นะครับส่วนสปอร์ตคลับเลซิเฟ่เนี่ยเขาตกชั้นแน่ๆแล้วครับเพราะว่าที่ผ่านมามีเพียงแค่16 แต้มนะครับจาก 27 เกมพวกเขารั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่าซีเอร่าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับเจ้าถิ่นอย่างสปอร์ตคลับเลซิเฟ่เป็นต่อทางของซีเอร่าอยู่ที่ปอปากัมเปโมบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกัมเปโมบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับ2ประตูมีแน่ครับรอลุ้นตัวที่3ได้เลยเพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพระรองซีเอร่าทำได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะบุกไปมีแต้มในถิ่นของสปอร์ตคลับเลซิเฟ่และที่สำคัญในลุงเฉียบเชื่อว่า head to head พวกเขานะครับดูดีในนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็สามารถเอาชนะทางด้านของสปอร์ตคลับไปได้เพราะนั้นเกมนี้นะครับให้มองไปที่ซีเอร่าผู้มาเยือนครับพระรองปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่บราซิลซีเร่ไปดูเกมระหว่างแอตเลติโกมิเนโรเจ้าถิ่นครับเปิดบ้านรับมือกับเยียนคูไซโรเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นแอตเลติโกมิเนโร26 เกมชนะ8เสมอ8แพ้10มีทั้งหมด32 แต้มรั้งอยู่อันดับที่14ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนคูไซโรครับ27 เกมชนะ15เสมอ7แพ้5มีทั้งหมด52 แต้มรั้งอยู่อันดับที่3ตามหลังจากฝูงอย่างไพมรัตอยู่เพียงแค่6แต้มนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของตารางคะแนนต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างคูไซโรดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างแอตเลติโกมิเนโรนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการนะครับเป็นทางด้านของคูไซโรชนะไป2เกมเสมอ2เกมและก็แพ้กับทางด้านของนะครับแอตเลติโกมิเนโรไป1เกมเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับในเรื่องของ head to head 5เกมหลังสุดต้องยกให้คูไซโรดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนนะครับฤดูกาลนี้เจอกันทั้งหมด3เกมฟุตบอลถ้วย2เกมแล้วก็ฟุตบอลลีก1เกมในเกมแรกนะครับก็เราบอกว่าคูไซโรทำได้ดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนะครับนะแอตเลติโกมิเนโรถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับ5เกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มทางด้านของนะครับสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ไป 3-1 ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างคูไซโร5เกมหลังชนะ2เสมอ2แพ้เกม1นะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ไป1-1เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้เจ้าถิ่นแอตเลติโกมิเนโรดูดีกว่าใน5เกมหลังสุดนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับลูกทีมของโจเก้ซังเปารีครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 สำหรับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของแอตเลติโกมิเนโรนะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเอเวอร์สันครับกองหลังก็มีทางด้านของฮูโก้ครับรวมไปถึงอาราน่าส่วนตรงกลางครับมีเวร่านะครับนะเบอร์นาร์ดนะครับดูดูแล้วก็กองหน้าเป็นรอนนี่นะครับแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวเก่งอีกหนึ่งคนอย่างคริสเตียนสกาป้าครับซ้ายสังหารอีกหนึ่งตัวที่เฉียบชอบก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นตัวเล่นหลักๆครับของเจ้าถิ่นอย่างแอตเลติโกมิเนโรน่าจะอยู่ครบรวมไปถึงนะครับกองหน้าคนสำคัญอย่างฮักเนี่ยก็น่าจะมีชื่ออยู่ในมานั่งสำรองนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าแอตเลติโกมิเนโรได้ในบ้านไม่ได้กลัวคูไซโรอยู่แล้วนะครับส่วนนั้นของคูไซโรวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูจอมเก่าอย่างคาซิโอครับกองหลังมีเคซุสนะครับตรงกลางมีเอริเก้แล้วก็ซินวาหน้าต่ำเป็นทางด้านของเปเรราหน้าเป้าเป็นทางด้านของนะครับกาเบรียลบาโบซ่านะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับทางด้านของคูไซโรในการบุกมาเยือนแอตเลติโกมิเนโรพวกเขาก็ต้องการ3แต้มครับเพื่อไล่จี้จ่าฝูงและก็รองจ่าฝูงอย่างฟลาเมงโกแล้วก็แพเมล่านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาจะประมาทไม่ได้แต่การบุกมาเยือนแอตเลติโกมิเนโรในถิ่นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าแอตเลติโกมิเนโรน่าจะทำผลงานได้ดีในบ้านของตัวเองนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันนะครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูน่าจะไปถึงนะครับนะให้รอลุ้นประตูที่3อยู่ไปกับกำแพงบนที่2ช่วงตัวได้ส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์เจ้าถิ่นครับลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นอย่างแอตเลติโกมิเนโรได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ครับแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองแล้วก็ head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นอย่างแอตเลติโกมิเนโรไม่น่าแพ้ทางด้านของคูไซโรนะครับบอกได้เลยครับคืนนี้แอตเลติโกมิเนโรเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่บราซิลซีรีเอครับไปดูเกมระหว่างฟอร์ตาเรนซ่าครับเปิดบ้านรับมือการเยือนทางด้านของวาสโกดากามาเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 เช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างฟอร์ตาเรนซ่า26 เกมที่ผ่านมาชนะ6เสมอ6แพ้14มีทั้งหมด24แต้มรั้งอันดับที่18ของตารางอยู่ในโซนตกชั้นนะครับแต่ว่าพวกเขาก็มีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ยอยู่เพียงแค่4คะแนนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพวกเขายังมีโอกาสลุ้นนะครับที่จะรอดการตกชั้นส่วนทางผู้มาเยือนอย่างวาสโกดากามาครับ27เกมชนะ9เสมอ6แพ้12มี33แต้มรั้งอยู่อันดับที่11ก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้วาสโกดากามาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมานะครับ5เกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการเป็นทางด้านของนะครับวาสโกดากามาชนะไป2เกมเสมอ2เกมและก็แพ้กับฟอร์ตาเรนซ่าไป1เกมนะครับก็ถือ head to head ค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ2นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะในบ้านของใครของมันนะครับก็ถือว่า head to head นะครับที่เจอกันมา5เกมหลังนี้ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับ5เกมหลังพวกเขานะครับชนะ3แพ้2นัดล่าสุดบุกไปชนะยูเวนตุสได้ถึงถิ่นที่2-1แล้วที่สำคัญนะครับ3เกมหลังสุดในบ้านพวกเขาชนะไป2เกมแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับส่วนนักผู้มาเยือนนะครับอย่างวัตโกเดกามา5เกมหลังนะครับพวกเขานะครับชนะ3เสมอ1แพ้1ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะวิกตอเรีย BA ไป4-3แต่สิ่งที่น่าสังเกตวัตโกเดกามาเกมเยือนไม่ดีครับแต่เกมในบ้านเนี่ย3เกมหลังสุดชนะรวดนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับสำหรับ5เกมที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นฟอร์ตาเรนซ่าครับวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับกองกลางอย่างด้านของนะครับนะเปเรรานะครับรวมถึงโรเปสเอเรราแล้วก็กองหน้าอย่างทางด้านของนะครับรูเชียโลก็น่าจะได้ออกซ้ายไปจริงเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ครับก็ต้องบอกเจ้าถิ่นฟอร์ตาเลนซ่าตัวเล่นหลักๆวันนี้น่าจะได้ลงกันครบกับเกมในบ้านลุงเฉียบมองว่าพวกเขานะครับนะน่าจะมีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามเพื่อลุ้นในการหนีตกชั้นแล้วเกมนี้3แต้มมีส่วนสำคัญต่อพวกเขามากๆนะครับในการรอดตกชั้นส่วนนั้นของวัตโกเดกามาครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพโดยสามตัวยิงเลโอครับกองหลังมีทางด้านของเรนานนะครับโรดิเกสแล้วก็เอลริเก้ส่วนตรงกลางนำทัพมาโดยทางด้านของฟริเปคูตินโยหน้าเป้าเป็นเวเกตินะครับนั่นก็ถือตัวเล่นหลักๆของผู้มาเยือนอย่างวัตโกเดกามาก็อยู่ครบเช่นเดียวกันเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบถือว่าสนุกแน่นอนนะครับลุงเฉียบมองว่าทั้งคู่ต้องการ3แต้มนะครับโดยเฉพาะทางด้านของเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลนซ่าเนี่ย3แต้มเกมนี้มีส่วนสำคัญมากๆในการดิ้นรนนะครับหนีตกชั้นเพราะนั้นลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พวกเขาอาจจะเก็บ3แต้มในถิ่นของตัวเองได้นะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สนุกแน่นอนครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้ฟอร์ตาเลนซ่าครับเป็นต่อทางด้านของวาสโกเดกามาอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึง2ประตูนะครับแต่ก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยเพราะฉะนั้นใครจะไปกำแพงบนคู่นี้ต้องดูให้ดีนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจเจ้าถิ่นอย่างด้านของฟอร์ตาเลนซ่ามากกว่าเพราะว่า1ครับพวกเขาเล่นในบ้านและที่สำคัญฟุตบอลบราซิลลุงเฉียบย้ำเสมอว่าถ้าได้เล่นในบ้านนะครับพวกมันมักจะเก่งขึ้นเสมอ 10-20% นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าฟอร์ตาเลนซ่าไม่น่าแพ้แล้ว3แต้มวันนี้สำคัญต่อพวกเขาจริงๆในการดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับไปเชียร์ทางด้านของฟอร์ตาเลนซ่าครับกับการไปต่อที่ปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ศึกบราซิลซีเรียนะครับเราไปดูเกมระหว่างซานโตสเปิดบ้านรับมือกับยังโครินเทียนเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างซานโตสเนี่ย26 เกมชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 12 นะครับมีทั้งหมด 28 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 16 อยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ 3 แต้มนะครับส่วนทางด้านของโครินเทียน 27 เกมชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 10 มีทั้งหมด 33 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 12 ก็อยู่ตารางคะแนนต้องบอกว่าโครินเทียนดูดีกว่าส่วนด้านของ Head to Head ครับคู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดเป็นด้านของโครินเทียนทำได้ดีกว่าครับชนะไป 3 เกมซานโตสชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตคือ 3 เกมหลังสุดเล่นที่บ้านของโครินเทียนหมดเลยนะครับที่โครินเทียนชนะนะส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดนะครับซานโตสเจ้าถิ่นพวกเขาชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 นัดล่าสุดบุกไปแพ้ซีเอรา 3-0 ส่วนด้านของโครินเทียน 5 เกมหลังพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถลุงทางด้านของมิไรซอสไป 3-0 เพราะนั้นครับดูตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นซานโตสวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างดูอาเต้นะครับฟาริอัสแล้วก็เอสโคบาตรงกลางมีทางด้านของรินคอนนะครับชูมิสแล้วก็ทางด้านของนะครับราฟาเอลรวมถึงอัลกุสโตส่วนหน้าเป้านะครับเป็นทางด้านของดีแอดนะครับนะแล้วก็ทางด้านของเนย์มาร์เนี่ยต้องเช็คฟิตนะครับว่าจะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมทันหรือเปล่านะครับฉะนั้นทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างซานโตสเนี่ยต้องการ 3 แต้มจริงๆครับเพื่อยืดระยะห่างจากโซนตกชั้นออกไปนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาเกมนี้เต็มที่แน่นอนกับเกมในบ้านพวกเขาน่าจะไม่แพ้นะครับส่วนทางด้านของโครินเทียนผู้มาเยือนวันนี้น่าจะมาระบบนะครับ 4-3-1-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอินโซซ่าครับกองหลังมีเอนริเก้นะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างมาร์ติเนสแล้วก็กองหน้านะครับก็เป็นทางด้านของเนกราวจับคู่กับยูริอัลเบโตนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆโครินเทียนอยู่ครบขาดเพียงแค่เมมฟิสเดปายที่กลับไปรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับโครินเทียนเองก็น่าจะไปเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับแต่การบุกไปเยือนซานโตสในถิ่นของซานโตสเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นงานยากถ้าจะคว้า3แต้มออกมาเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าเจ้าถิ่นอย่างซานโตสน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างโครินเทียนนะครับกับการเล่นในบ้านส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาทางด้านของซานโตสเป็นต่อโครินเทียนผู้มาเยือนอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนคู่นี้นะครับลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจซานโตสมากกว่าเพราะพวกเขาได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลและที่สำคัญโครินเทียนเนี่ยตัวผู้เล่นหลักๆอย่างเมมฟิสเดปายไม่ได้มาด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะขาดกำลังสำคัญไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นซานโตสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาเราไปกันที่ชิลีครับไปดูเกมนะครับฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับระหว่างทางด้านของโมร็อกโกจะเจอกับฝรั่งเศสในรอบรองชนะเลิศเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3นะครับในส่วนของนะครับหน้าตารางนะครับรอบรองชนะเลิศเนี่ยโมร็อกโกเจอกับฝรั่งเศสแล้วก็อาร์เจนตินาเจอกับโคลัมเบียนะครับผู้ชนะคู่นี้ก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เคยเจอกันมา1เกมในศึกตูรงครับที่ฝรั่งเศสนะครับก็เสมอกันไป 2-2 นะเพราะฉะนั้น head to head ค่อนข้างสูสีส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยดูดีด้วยกันทั้งคู่ครับชนะ 4 แพ้ 1 มาด้วยกันนะครับนั้นนัดล่าสุดของทางด้านโมร็อกโกเนี่ยพวกเขาสามารถผ่านด่านของ USA หรือว่าสหรัฐอเมริกาในรอบ 8 ทีมมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนด้านของฝรั่งเศสชนะนอร์เวย์มาได้นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเนี่ยดูดีด้วยกันทั้งคู่นะครับเหมาะสมที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจริงๆนะส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับโมร็อกโก U20 น่าจะมาในระบบ 4-2 เหมือนเดิมนะครับก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างทางด้านของนะครับนะยาซินี่รวมถึงด้านของซาบิลี่เนี่ยก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงทั้งคู่นะครับก็ถือว่า 2 กองหน้าเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับในเกมที่เจอกับสหรัฐอเมริกา แล้วก็ช่วยกันนะครับนะพาทีมเนี่ยเข้ามาสู่รอบรองได้ ส่วนร่างของฝรั่งเศสนะครับนะน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยนะครับนะ2เซนเตอร์นะครับตัวหลักอย่างด้านของกามาร่าแล้วก็ลูกชายของซีดานนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็มีทางด้านของตูเร่นะครับนะก็ถือตัวเล่นของฝรั่งเศสเองก็น่าจะมาเต็มเช่นเดียวกันเพราะว่านี่เป็นรอบรองแล้วครับชนะอีกเกมเดียวก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงแล้วในศึกฟุตบอลโลกนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่ชิลีเพราะนั้นครับคู่นี้ลุงเฉียบถือว่าสู้กันได้สนุกสูสีแน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้ฝรั่งเศสเป็นต่อโมร็อกโกอยู่ที่ปปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงอยู่นะแต่ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปต้องดูให้ดีเพราะนี่คือฟุตบอลนะครับอายุไม่เกิน 20 ปีส่วนด้านของการไปต่อที่ปปาเกมนี้ลุงเฉียบยังเชื่อใจฝรั่งเศสมากกว่าลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่าโมร็อกโกนะครับและที่สำคัญเนี่ยรูปแบบการเล่นของพวกเขาเล่นเป็นทีมนะครับมากกว่าทางด้านของโมร็อกโกที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสกับการไปต่อที่ปอปานะครับในศึกฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีบอกได้เลยค่ำคืนนี้ฝรั่งเศส U20 เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่ชิลีนะครับระหว่างทางด้านของอาร์เจนตินาจะเจอกับโคลัมเบีย U20 นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเป็น 2 ทีมจากอเมริกาใต้มาเจอกันเองนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 6 โมงนะในส่วนของตารางครับรอบรองชนะเลิศนะครับผู้ชนะคู่นี้ก็จะไปเจอโมร็อกโกกับฝรั่งเศสในนัดชิงชนะเลิศนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับอาร์เจนตินาชนะรวดทั้ง 5 เกมนัดล่าสุดในชนะเม็กซิโกมา 2-0 ส่วนทางด้านของโคลอมเบีย 5 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดในพวกเขาชนะสเปนมาได้ 3-2 ก็ดูว่าฟอร์มการเล่นนะมองในภาพรวมนะครับต้องยกให้ทางด้านของอาร์เจนตินาดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามอาร์เจนตินาเนี่ยน่าจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นรามิเลสแล้วก็กัปตันทีมอย่างทางด้านของโซแลนะครับตรงกลางอย่างเดียวกาโดแล้วก็ด้านของอาคูนาและก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นด้านของซาโก้นะครับก็ถือว่าชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ต้องบอกว่าเล่นกันได้ดีนะครับสำหรับเด็กของด้านอาร์เจนตินาในรุ่นไม่เกิน 20 ปีแล้วลุงเฉียบมองว่าพวกเขามีโอกาสผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วมีโอกาสเป็นแชมป์นะครับสำหรับทางด้านของอาร์เจนตินาลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูดีจริงๆส่วนด้านของโคลอมเบียนะครับนะพวกเขาก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดแล้วเนี่ยก็น่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 ถือว่าเกมนี้สำคัญกับพวกเขามากๆเพราะว่าถ้าชนะก็จะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเช่นเดียวกันนะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างกาเซียกองหลังอย่างมอสเควล่าครับรวมถึงตรงกลางอย่างกอนซาเลสนะครับนะแล้วก็ลิเวโรนะครับส่วนหน้าเนี่ยวันนี้ก็มีร่างของพวกนะครับนะเปอาแล้วก็ยังมีร่างของนะครับวียาเรียลนะครับนะก็น่าจะได้ออกซาฟจริงเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะบอกรายชื่อตัวเล่นหลักๆของทั้ง2ทีมเกมนี้อยู่กันครบแน่นอนนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าสู้กันได้สนุกสูสีฟุตบอลคู่นี้ออกได้ทั้ง3หน้าแต่ลุงเฉียบก็ยังนะครับนะไว้เนื้อเชื่อใจทางด้านของอาร์เจนตินามากกว่านะครับส่วนในเรื่องของที่ครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของอาร์เจนตินาเป็นต่อโคลอมเบียครับอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2 ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูมีแน่ครับรอลุ้นอยู่ที่3ได้เลยเพื่อรับประทานเต็มส่งกลับไปต่อที่ 0.5-1 ลุงเฉียบยังมองว่าอาร์เจนตินาดูดีกว่าครับ1ประตูมีแน่ครับรอลุ้นอยู่ที่2เพื่อรับประทานเต็มเกมนี้อยู่ไปกับฟ้าขาวอาร์เจนตินาอยู่20บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลทั้ง 9 คู่ในค่ำคืนวันพุธที่ 15 ตุลาคมนะครับคู่แรกไปเชียร์พาเมรัสคู่ที่ 2 ฟลาเมงโก้ 3 อินเตอร์นาซิโอนลครับ 4 ซีเอรา 5 แอตเลติโกมิเนโร 6 ฟอร์เตเลนซา 7 ซานโตส 8 ฝรั่งเศส U20 และก็ 9 นะครับอยู่ไปกับอาร์เจนตินา U20 นะครับและนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง 9 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนเรื่องของ 4 ตัวติดดาว 4 ตัวที่เฉียบชอบมากๆนะครับตัวแรกเป็นพาเมรัสตัวที่2 ฟลาเมงโก้ 3 อินเตอร์นาซิโอนลแล้วก็ 4 อยู่ไปกับอาร์เจนตินานะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นมันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า100%ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอานำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชูโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมได้เลยนะครับมาอยู่กับลุงเฉียบได้และที่สำคัญมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนแถมยังมีเสื้อสวยๆรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับฝากไว้ครับไม่ได้เสียอะไรเลยนะเข้ามาได้นะครับปลอดภัยมั่นคง 100% @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งบรรลุด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับสำหรับนะครับใครที่อยากจะคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ